นี่มึงเหรอเนี่ย มึงยังไม่ตายอีก กูอุตส่าห์มึงไปโยนทิ้งทะเลนะไม่งั้นจะรอดตาย กูไม่เข้าใจเลยว่ามึงจะมีชีวิตอยู่ไป เพื่ออะไรวะ มึงเคยทำให้พ่อภาคภูมิใจในตัวมึงบ้างหรือเปล่า เกิดมาเป็นโจร แต่ไม่ออกปล้น ก่อนที่พ่อจะตาย พ่อก็สั่งเสียกับกู บอกให้กูแก้แค้นให้กับพ่อ ให้กูฆ่าคุณเดช เพราะว่าไอ้คุณเดชทำให้ครอบครัวเราต้องเป็นแบบนี้ และกูก็ฆ่ามันนะ ฆ่ามันด้วยมือของกูเอง กูแก้แค้นกับพ่อได้แล้ว <laughs> สะใจกู นี่ ลูกเสือดำมันต้องเป็นกู ไม่ใช่มึง เรื่องนี้กูยังทำไม่สำเร็จ พ่อบอกกูว่ามีแม่คนเดียว ที่จะเป็นหัวหน้าซ่องโจรแทนพ่อได้ กูอุตส่าห์ชุดดำไปให้แม่เปลี่ยน แต่กูไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมมาเป็นหัวหน้าโจร กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร กูถึงต้องไล่ฆ่าไล่ฟันมันอยู่อย่างนี้ไง มึงรักผัวมึงหรือเปล่าวะ แล้วกูต้องมาเจอ ไอ้เด็ก มาเจอมึงแต่งตัวแบบ <laughs> กูไม่เข้าใจเลยว่ามึงสองคนเป็นอะไรมึงเป็นบ้าอะไรกัน กูอยากจะรู้ ว่าสิ่งที่มึงทำกันอยู่ มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้างวะ เที่ยวขอข้าวเขากิน กูไม่เข้าใจ มึงทำไปเพื่ออะไร ทำดี ไอ้เด็ก มึงสองคนไปเปลี่ยนใส่ชุดดำแล้วไปออกปล้นกับกู
อาตมาคงไปปล้นกับโยมไม่ได้หรอก อาตมาน่ะหยุดแล้ว ถ้าโยมหิว โยมก็กินไปเถอะ ไอ้ข้าวบาทนั้นน่ะอาตมายกให้ อาตมามาบวชอยู่ที่นี่ ก็ไม่คิดมาก่อนเลยนะ ว่าจะมาเจอโยมที่นี่เหมือนกัน เราเป็นพี่น้องกัน แต่เราแทบไม่ได้คุยกันเลยนะ มาเจอโยมวันนี้ก็ดีแล้ว อาตมาจะขอคุยกับโยมสักหน่อย ไอ้สิ่งที่โยมถามอาตมาว่า อาตมาทำแบบนี้ แล้วมันมีประโยชน์อะไร มันให้อะไรกับอาตมา อาตมาก็จะตอบให้โยมฟังนะ ทุกวันนี้ที่อาตมามาบวชที่นี่ สิ่งที่อาตมาได้ นั่นก็คือสุขกาย สุขใจ ไม่ว่าอาตมาจะนอน หรือว่าอาตมาจะกิน อาตมาก็มีความสุขดี ไม่ต้องหวาดระแวงใครอีกต่อไปแล้ว นั่นคือชีวิตของอาตมาตอนนี้ แล้วชีวิตของโยมล่ะ โยมเป็นยังไงบ้าง โยมเป็นโจร มันให้ประโยชน์อะไรกับตัวโยมเหรอ โจร จะกินแต่ละมื้อ ก็กินไม่ทันเต็มอิ่ม กลัวเจ้าทรัพย์เจ้าทุกข์จะตามมา แม้แต่ยามจะนอน ก็นอนหลับไม่เต็มตา เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่ากลัว แล้วกลัวอะไรล่ะ กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะตามมาเอาชีวิตไง ไม่มีเลย ขึ้นชื่อว่าโจร มีสองอย่างเท่านั้น ไม่ตาย ก็ติดคุก โยมดูอย่างพ่อแล้วสิ โยมเห็นพ่อเราไหม พ่อเราเป็นโจร พ่อเราฆ่าคนมานับไม่ถ้วน สุดท้ายแล้วเป็นยังไง พ่อเราก็ต้องถูกเขาฆ่าตายเหมือนกัน ทำไมโยมไม่ดูพ่อเป็นตัวอย่างล่ะ แล้วไอ้สิ่งที่โยมบอกอาตมาว่าพ่อให้ไปแก้แค้น อาตมาขอถามโยมสักคำว่า แก้แค้นแล้วมันได้อะไรเลยโยม พ่อเราฟื้นขึ้นมาไหม พ่อเราก็ไม่ฟื้น แต่คนที่ต้องลำบากต้องเดือดร้อน มันก็คือตัวโยมเอง แล้วมาวันนี้ โยมจะมาบังคับผู้หญิงคนนี้ ให้ไปร่วมปล้นกับโยม โยมอยากเห็นผู้หญิงคนนี้ เขาต้องพบจุดจบแบบพ่อเหรอ ไอ้ลูกที่ดี ที่ควรทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว ควรทำบุญกรวดน้ำไปให้เขา ไม่ใช่โยมมาไล่ฆ่าผู้หญิงที่เขารักแบบนี้ อาตมาเชื่อนะ ถ้าพ่อเรายังอยู่ เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะยอมเห็นโยมมาไล่ฆ่าไล่ตีแม่แบบนี้ โยมบอกว่าโยมรักพ่อ แล้วแม่ล่ะ โยมไม่รักเขาเลยเหรอ เขาไม่มีพ่อแล้ว เขาไม่มีคู่ชีวิตของเขา เขาก็เสียใจมากพอแล้ว และลูกเขาวันนี้ มาไล่ฆ่าไล่ทำร้ายเขาแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้ เขาอุ้มท้องเรามา ผู้หญิงคนนี้ คนที่โยมเรียกเขาว่าแม่นะ โยมรู้ไหม คำว่าแม่คำนี้ มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามนิสน เป็นประตูก่อเกิด กำเนิดคน สาธุชนเรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัฒน์ สวัสดิผล หลาดนิพนธ์อุประไมย ไว้ล้นหลาม วีรบุรุษยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับรบ สายนาทีที่แน่ๆเรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียก แม่โพสพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ เรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเรา เหลือกันเพียงเท่านี้แล้วโยม หยุดก่อเวรสร้างกรรม แล้วมาบวชอยู่กับอาตมา มาส่งบุญให้พ่อเรากัน หยุดเถอะดาว มาอยู่ด้วยกัน อาตมาขอละหยุดเถอะดาว